ลัคนาราศีสิงห์ในครึ่งแรกของเดือนควรดำเนินชีวิตด้วยความสงบราบเรียบด้วยดาวอาทิตย์ดวงดาวประจำตัวท่านยังอยู่ในจุดเสื่อมคำพูดหรือการกระทำที่จะทำให้ตนเองดูด้อยค่าลงไปสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อล่วงเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วจึงจะค่อยๆดีขึ้นดาวเสาร์ที่เล็งลัคนาท่านอยู่ได้กลับมาโคจรเดินหน้าเป็นปกติแล้ว การที่ดาวเสาร์ประธานของดาวบาปเคราะห์มาเล็งลัคนาย่อมไม่เป็นการดีนักสถานการณ์ของชีวิตยังอยู่ในโหมดของการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเรื่องหนักอกหนักใจมักจะเกิดขึ้นได้และกินเวลานานเรื่องการเงินรายได้เดือนนี้ต้องควบคุมให้ดีดาวพุธดาวการเงินเริ่มเดินช้าลง และจะโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายน ถึง 4 ธันวาคม 2567 เรื่องเงินทองรายได้อาจมีสะดุดบ้างและระวังความผิดพลาดในการทำธุรกรรมการเงินเรื่องการงานมีแนวโน้มที่จะต้องเหน็ดเหนื่อยด้วยภาระงานที่มากขึ้นซึ่งอาจเกิดจากการที่จะต้องไปปรับปรุงแก้ไขหรือไปทำงานเก่าที่ค้างคาอยู่ให้เสร็จสิ้น หรือมีโครงการใหม่ๆที่ท้าทายความรู้ความสามารถเข้ามาให้ท่านดูแลรับผิดชอบซึ่งอาจสำคัญถึงขั้นเป็นการตัดสินอนาคตในตำแหน่งการงานของท่านด้วยว่าจะได้ทำงานต่อหรือจะต้องไปหางานใหม่ดาวอังคารมาสถิตในภพวินาศและจะเดินถอยหลังในวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 จนถึง 13 มีนาคม 2568 ขับขี่ยานพาหนะก็อย่าได้ประมาท รถยนต์อาจเกิดปัญหาควรตรวจเช็คกันบ้างตามสมควรระวังจะเกิดความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาและกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้ใหญ่ในที่ทำงานอาจจะไม่ค่อยพอใจท่านเรื่องความรักควรพักเอาไว้ก่อนความคืบหน้ายังไม่มีส่วนคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วก็ดูแลกันให้ดีๆถนอมน้ำใจกันไว้มากๆหนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ